เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เจ้าคูโบต้า <laughs> มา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  รถใหม่ป้ายส้ม ไม่ใช่ป้ายแดงนะ <laughs> ไม่แกะกองครับนี่ โอ้ใส่สโลลูกพี่ใส่สโล สโลหนึ่งสโลหนึ่ง โอ้รถทำไมถอยเบียดแท้ โอ้ เออ โอ้ต้นไม้ต้นไม้โอ้ โอ้เกือบเอาต้นไม้ออกด้วยเลยนั่นโอ้ อันนี้ก็ดันไปนู่นก็ได้หรือมั้ง โอ้ถนนเนาะ
อย่างเงี้ยสวย
อย่างนี้มันไม่ออกข้างครับนี่
ใช่ใช่
อันนี้กองใหญ่แล้วเวลาดันออกข้าง นี่ครับยูทูบเบอร์ครับนี่ มาประมาณสิบช่องครับยูทูบเบอร์วันนี้ <laughs> รถไถสายบุญครับนี่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ เออ เกมเกม เกมแล้ว โอ้เทหินฝีมือมากครับนี่ อ๋อพอพอพอ เอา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 โอ้ ยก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  ยกหมดเลย